Sienta น่าใช้สวยใหม่ ไมล์น้อยเพียงแค่ หกหมื่น โลเท่านั้นกับคันนี้เลย Toyota Sienta หนึ่งจุด ห้า จี ปี สองพันสิบเก้า ใครที่อยากได้รถไมล์น้อยปีใหม่ๆ จัดคันนี้ไปได้เลย ในส่วนของการใช้งานเกียร์ออโต้ขับสะดวกขับสบาย คุณผู้หญิงขับได้ผู้สูงวัยขับดี ในส่วนของประตูด้านซ้าย สามารถสไลด์ไฟฟ้า เปิดปิดสะดวกง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัสมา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 ดูในส่วนของด้านท้ายกัน ในส่วนของรถคันนี้เบาะด้านท้ายสามารถปรับได้ตามความอเนกประสงค์ อยากจะวางของก็ได้ หรืออยากจะมีพื้นที่การใช้งานกับเจ็ดที่นั่งจัดคันนี้ไปได้เลย เซ็นเซอร์ด้านท้ายมาพร้อมกัน เท่านั้นยังไม่พอกล้องถอยหลังก็มีมาให้ด้วย รถสวยสภาพดี ใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งาน ขึ้นลงสะดวกสบายแบบนี้จัด Sienta คันนี้ไปได้เลย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น อายุรถเพียงแค่ ห้า ปี ใครอยากจัดไฟแนนซ์ผ่อนเบา แปดพันยี่สิบสอง บาทตลอดอายุสัญญา แล้วพบกับ Sienta คันนี้ที่นี่เดอะล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์แล้วพบกันนะคะ